สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ อ่าวันนี้เราจะมาสร้าง <coughs> ขออภัยครับ เราจะมาสร้าง EA กันนะครับสำหรับ ใช้เทรดทองคำที่เป็นที่ฮิต นะครับ เทรดทองคำแล้วก็ EA แต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ ถ้าเทรดทองก็ถือว่า ถือว่าเป็น สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอ่านะครับในช่วงนี้เนาะ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่ทองอยู่ตรงนี้ไซด์เวย์ตรงนี้ นะครับ วันนี้เราจะมาเขียน EA กันนะครับ เราจะแจกโค้ด เอ็ม คิว สี่ ด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาเขียน EA ตัวนี้นะครับ ใช้ FXDREEMA นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ใช้ FXDREEMA เป็นตัวเขียนนะครับ ก่อนจะเขียนนะครับ ผมได้ทำช่องเพลงนะครับ โดย เ เขียนเพลงขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ Suno เอ ไอ ทำดนตรีให้ก็เพราะอยู่นะครับ นี่ครับ เพิ่งทำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆในการ ติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพลงนี้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเพลงแล้วนะครับ แล้วก็ short เนาะ short วิดีโอเนี่ย ก็มีอยู่เจ็ดแปดอันนะครับ เอ่อซึ่งเปิดมาประมาณ สามสี่ วันเนี่ย short วิดีโอตัวนี้มียอดดูถึง สองพัน แล้วนะก็ก็แสดงว่า มีคนชอบ short วิดีโอนะครับ อย่างเช่นไหนๆเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ
เธอคงจะรู้ ว่าฉันแอบมองอยู่ แต่เธอก็ยังยิ้มแล้วเดินผ่านไปอย่างอ่อนโยน
นี่ไงครับ น้องพิกุลเนาะ
เธอคงจะรู้
เป็นนักร้องให้นะครับ
ว่าฉันแอบมอง
เพียไทยเลยก็ลอใส
อันนี้ไทยเลยนะครับไทยเลยกอนะครับ
ไทยเลยหันแนวเพียใจดีก็สวยใสไทยเลยหันแนวบัมปุรุษไทยเลย
ไทยเลยฮันแนวนะครับ
ของเราดี
เธอคงจะรู้ว่าฉันแอบมอง
อ้าวหายไปแล้วนะครับ
ไอ้หำ ไอ้หำเฮ็ดรถอ้ายเลย รถอ้ายเลยหำค่อยๆนะ ไอ้หำ
อันนี้เป็น short วิดีโอนะครับ ไปกันใหญ่เลยนะครับ อ่ะอันนี้เพลงไทยเลยกอนะครับ อ่า อ่านะครับ แล้วก็ภูหอครับ
ชอบครบชอบคุมสังไว้ชอบครบชอบคุมสังไว้
อ่ามีโฆษณาเข้ามาด้วย
ครบคุมสังไว้ชอบพี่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 
เดี๋ยวให้ฟังเพลงภูหอนะครับ อันนี้ดนตรีเพราะมากครับ ตำนานรัก นางผมหอมนะครับ
จากยอดภูหอสูงเสียดฟ้า เหมือนภูเขาไฟกลางสายลมหนาว ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า
ฟูจิเมืองเลยนะครับ
มีรักเก่าเล่าขานผ่านกาลเวลา
เพลงฟังสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีช่องไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ที่จุดชมวิวบนภูป่าปะ มองเห็นภูหออ่อนโยนในแสงตะวัน เป็นหอรักล้ำค่า ของคนเคยฝันนางผมหอม ผู้งามเลื่องลือ
โอเคเลยนะครับ อันคราวนี้เราก็มาดูเนื้อหาของช่องเราเนาะ ช่องเราครั้งก่อนนี้ก็มี แจกฟรีดาวน์โหลด EA ที่ผ่านการทดสอบ ห้า ปีนะครับ ก็มี เพื่อนๆนำไปใช้เยอะเลยนะครับ เออเรามาดูใน ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้อันนี้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปรากฏว่า มดส้มมดสีฟ้าก็ยังก็ยังทำงานดีนะครับ แล้วก็ตัว Black Box เอ ไอ Candle สี่เนี่ยนะครับ ออกไม้ดีนะครับเนี่ยนะฮะออกไม้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ออกไม้ดีไม่ไม่ติดค้างเลยนะครับ เนี่ยใช้เทรดทองใน เอ็ม สิบห้า เนาะ นี่ครับ ก็กำไรโอเคเลยนะครับ ตัวนี้มดสีฟ้าก็ยังมาปกติ มดเหลืองนะครับ มดเหลืองเนี่ยผมจะใส่เวลา ผมจะใส่เวลาแล้วก็ตัว ตัวกริดเนี่ยให้ ให้มันต่างกันนะครับ มันก็จะออกคนละเวลานะครับ นี่ครับ Set up แล้วก็ตัว distance เนี่ยตั้งให้มันห่างต่างกันนะครับ มันก็จะออกต่างกันนะครับ ก็กำไรโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ยังยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็มี <coughs> ตัวมดสีฟ้านะครับ ใส่ทุนเข้าไป หนึ่งพัน เนี่ย ตอนนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ เซนนะครับ เนี่ย มดสีฟ้าครับ นี่มีกำไรทุกวันวันละ ยี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ สิบ อ่า นะครับ ก็โอเคนะครับ ดีเลย มดสีฟ้านะครับ คราวนี้ตัว Candle สี่ ตัว Candle สี่ ที่เขียนโดยโดย เอ ไอ นะครับ ก็ใส่เข้าไปตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า mt4 เดียวใส่เข้าไป ห้า EA นะครับ โดย โดยแก้ Magic Number ให้เป็นคนละ คนละเลขเลยนะครับ นี่นะ คนละเลข Magic Number นะครับ อ่า ก็ ก็จะอยู่ <coughs> ก็หาเอานะครับ มันก็จะมีคำว่า Magic Magic Number นะครับ นี่ครับ Magic Number แล้วก็เปลี่ยนเอานะครับ เราอย่าใช้ Magic Number เดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะออกอันเดียวกันเลยนะครับ ก็คนละ Magic Number นะครับ <coughs> ผมใส่เข้าไป <coughs> ห้า EA นะครับ ลองดูว่ามันจะตายมัน มัน มันไม่ตายนะครับ มันกำไรอื้อขึ้นมาเลยครับ กำไรมา หกพัน แล้วนะครับ สองหมื่นเนี่ย หกพันหกร้อย แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ EA ตัวที่ หลังสุด หลังสุดก็คือตัว ตัวที่ backtest ผ่าน ห้า ปีนะครับ ตัวนี้ครับ ซุป Super Buy ไอ้ Super Buy Auto Lot นะครับ นี่ครับ เพิ่ง เพิ่งใส่เข้าไปนี่มัน buy อย่างเดียวเลยนะครับ นี่มัน buy อย่างเดียว ตอนนี้ก็บวกอยู่ สี่เหรียญแล้วก็หมดเวลาก่อนพอดีนะครับ สองหมื่นได้กำไรมา หกพันหกร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปิด EA พวกนี้ออกให้หมดแล้วก็เอา EA ตัวใหม่เข้ามา test ต่อนะครับ อันนี้เป็น forward test เลยนะครับ ใช้เวลา forward test ประมาณ สองสามเดือนนี่แหละนะครับ <coughs> ครับวันนี้เราก็จะมาเขียน EA นะครับผม โดยนะครับ โดยใช้ FXDREEMA นะครับ FXDREEMA ก็นี่เลยนะครับ FXDREEMA Block มันก็จะเป็นบล็อกเนาะ ใช้ฟรีนะครับ ก็ไปโหลดมาฟรีได้เลยครับ แล้วก็เปิดเป็น new project ผมจะใช้ชื่อว่าอะไรดีครับ เอา EA กระปุกแล้วกันครับ ชื่อกลุ่มเนาะ ชื่อ EA กระปุก สองศูนย์สองห้า ปูแหมชื่อดีด้วยนะครับเนี่ยปูอ่า Go อ้าว ปึ๊บ <coughs> EA กระปุก สองศูนย์สองห้า Go มี S ด้วยนะครับ อ่านี่ก็จะทำเป็นตัวอย่างเนาะทำเป็นตัวอย่างครับ เริ่มต้นก็ปึ๊บ no trade ก็คือยังไม่มีไม้เลยนะครับ no trade มันก็จะมี no trade buy sell นี่แหละนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นที่ อ่า condition ก็คือ อ่า มันมีมาอัตโนมัตินะครับเนี่ยนะ อี เอ็ม เอ นะครับ simple ห้า simple เอ็ม เอ ห้า มากกว่า simple เอ็ม เอ สองร้อย อ่า สองร้อย <coughs> ยังไง อ่า ดู ดู ดูที่กราฟนะครับ ยังไง simple EA simple ก็เป็นเทรนเนาะ simple นี่ครับ simple ห้า สีแดง อ่า มากกว่า simple สองร้อย ก็คือมันอยู่ในขาขึ้นเนาะ เอ่อ สีเหลือง นี่ครับ ถ้าเส้นแดงเนี่ยอยู่เหนือเส้นเหลืองเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่ามันอยู่ขาขึ้น เราจะ buy นะครับ ถ้ามันอยู่ข้างล่างเราก็จะ sell อ่า นะครับ ต่อนะครับ และ อ่า และจะออกไม้ด้วยอะไรนะครับ ออกไม้ด้วย ด้วย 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 อ่า แท่งเทียนนะครับ อ้าว แท่งเทียนที่ศูนย์เนี่ย มากกว่า อ่า บอ Bollinger Band กันแล้วกันนะครับ Bollinger Band ก็คือ เอาที่ lower แท่งเทียนสูงกว่า Bollinger Band น้อยกว่า อ่า น้อยกว่าครับ แท่งเทียนน้อยกว่า Bollinger Band ข้างล่าง อ่า มาดูนะครับ ดู ดูที่กราฟนะครับ อ่า แท่งเทียนตัวนี้เนาะ อ่า น้อยกว่า Bollinger Band Bollinger Band เป็น <coughs> เป็นเทรนนะครับ อ่า Bollinger Band Bollinger Band สีชมพู นี่ครับ ถ้าแท่งเทียนมันทะลุขึ้นไปเนี่ย เราเราไม่สนใจนะครับ ถ้าถ้ามันทะลุลงมาเนี่ย เราจะ buy ครับ นี่ถ้ามันทะลุลงมาอย่างนี้เราจะ buy มันอยู่ในขาขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆก่อน <coughs> เป็นการฝึกนะครับ แล้วก็ให้มันไปทีละ ไปทีละไม้นะครับ อ่า ไปทีละไม้เนาะ เป็น once per bar หลังจากนั้นเราก็จะสั่งให้มัน buy now นะครับ อันนี้ขา buy เนาะ ขา buy นะครับ นี่ครับ buy เท่าไหร่อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็พอนะครับ แล้วมี เอส แอล ไหมไม่มี ที พี ไหมไม่มี เราเราจะทำตัวเก็บ จะทำตัวเก็บนะครับ แล้วก็สร้าง loop ขึ้นมา loop หนึ่งเพื่อนะครับ เพื่อให้มันเก็บขา buy ให้เรานะครับ เนี่ยขา buy ให้มันเป็น โอนนะครับ โอนก็คือเก่า เก่าแล้วก็ more than trade ก็คือเอาไปหนึ่งไม้ฮะเอาไปจำให้หน่อยนะครับ เอาไปจำให้หนึ่งไม้เนาะปึ๊บนี่นะครับ คราวนี้เสร็จแล้วขา buy เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะมาดูว่า <coughs> ถ้าเทรด ถ้าเทรด if trade เนี่ยนะครับนะ ถ้าเทรดขา buy อ่า ถ้าเทรดขา buy แล้ว อ่า ตัวนี้ copy มานะครับ copy มา ก็คือมันส่งมาเนี่ย copy มาเป็นมาเป็นตัวใหม่แล้วนะ อันนี้ขา buy เป็นตัวใหม่ อันนี้เก่า เก่ามาใหม่นะครับ อ่า และนะครับต่อกันลงมานั่นคือและ และ และ และนะครับ เนี่ยพ่วงพ่วงกันลงมาเลย และ <coughs> ขออภัยนะครับ และปรากฏว่าแท่งเทียน คือ buy ขึ้นไป แต่ว่าแท่งเทียนมันน้อยกว่า น้อยกว่านะครับ in loop คือมันน้อยกว่า loop ของมันน่ะ เป็นอ่า open price น้อยกว่าแท่งเทียนที่เปิด อ่า นะครับ คือผิดทางนั่นแหละ อันเนี้ยนี่คือผิดทางนะครับ เออ นี่ ถ้าแท่งเทียนคือ buy แล้วมันน้อย มัน มันต่ำลงอ่ะ พวกนี้มันต่ำลงเนาะ มันต่ำลงให้แก้ไม้ อ่า ให้แก้ไม้ อ่า นะครับ ให้แก้ไม้ด้วย อ่า if ถ้า candle candle มากกว่า เอามากกว่า เอ ดี เอ็กซ์ อ่า เอ ดี เอ็กซ์ อ่า เอาใหม่นะครับ เอาเป็นว่าเอา เอ ดี เอ็กซ์ เอา เอ ดี เอ็กซ์ มากกว่า สี่สิบห้า ก็แล้วกันครับ value สี่สิบห้า เนาะ value อ่า สี่ สี่สิบ ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ มากกว่า สี่สิบ อ่า ลองดูนะครับ ลองดู เออ อันนี้ก็ ก่อนสดแล้ว อ่า แล้วก็ once per bar มาเอาเทรด เทรดทีละไม้นะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อ้าว ทีละไม้ แล้วก็สั่งให้มัน buy นะครับ อ่า buy อีก buy อีก นะครับ นี่ อ่า buy อีก ปึ๊บ ก็ buy ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็แล้วกันนะนะครับ นี่ <coughs> มาต่อไปนะครับ มี no trade ก็คือยังไม่ได้เคยเทรดเลยนะครับ มีเงื่อนไขการเข้าไม้แล้วก็เข้าไม้ได้ Bollinger Band ข้างล่างในไม้ buy นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ไหนดูซิ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเทรดนะครับ ถ้าเทรด buy อ่า ถ้าเทรด buy แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งตัว หนึ่งไม้ แล้วก็ปรากฏว่าแท่งเทียนลง เพราะฉะนั้นพอเทียนเทียนลงก็ ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ มากกว่า สี่สิบ เนี่ย ฟาดเลย ให้ออกไม้ buy นะครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าไอ ไอ เดี๋ยวเรามาค่อยมาแก้กันอีกทีหนึ่งให้ออก buy ศูนย์จุดศูนย์สอง เลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็ if trade ถ้า ถ้า ถ้าที่ ถ้า ถ้า ถ้าเทรด buy นะฮะ ถ้าเทรด buy หรือ sell ก็ได้นะ ในอนาคตเราก็จะใส่ sell ด้วยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเช็ค profit unrealized นะครับ เช็ค profit unrealized ว่า อ่า จำนวน <coughs> Pip รวม เราเอา pip รวมเนาะ ได้มากกว่าสอง ได้มากกว่าหนึ่งร้อย pip เนี่ย ให้มัน close เลยครับ take action ก็คือ trade trade action ก็คือ close trade ก็คือให้มันปิดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ล่ะ close trade ทั้ง buy ทั้ง sell ก็แล้วกันนะครับ รอรอไว้ ไว้หา sell ด้วยเนาะ <laughs> ได้สามบรรทัดแล้วนะครับ EA ของเราได้สามบรรทัดแล้วนะครับ เราก็ไปลองดูเลยนะครับ Save EA กระปุก สองพันยี่สิบห้า Go S ใน ดาวน์โหลดนะครับ save ปุ๊บ เราก็ไปเอาหาที่ดาวน์โหลด นี่ไงมาแล้วครับปึ๊บ Copy ไปที่ mt4 เรา ไฟล์ Open Data Folder เอ็ม คิว สี่ Expert แล้วก็วางลงไปปุ๊บ นี่นะครับ EA กระปุก สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับ แล้วก็กดที่ Expert Advisor คลิกขวาแล้วก็ Refresh เพื่อ <coughs> ให้ EA ทำงาน <coughs> ถูกนะครับ อ้าว EA กระปุกมาแล้วครับปึ๊บปึ๊บ ใช้ทุน อ่า ใช้ทุนหนึ่งหมื่น Input ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลย เราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่ตรงนี้เนาะ เราไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ constant เนี่ยนะครับ constant ว่าใส่หลอตเท่าไหร่ ใส่ไอ้ค่าตัวนี้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้อันนี้เราเรายังไม่ได้ใส่เนาะ เรามาลองดูก่อนว่ามันโอเคไหมนะครับ โดยใช้ทองคำนะครับ เอ็ม สิบห้า Spread ยี่สิบ ทองคำ เอ็ม สิบห้า Spread ยี่สิบ มีแต่ Magic Number นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาสองพันยี่สิบสามซึ่งเป็นวันโลกาวินาศนะครับ จนถึงปัจจุบันที่ห้ากรกฎาคม <coughs> นะครับ เริ่มนะครับ ตายไม่ตายนะครับ อ่า ไปแล้วครับผม เดี๋ยวนะ หยุดไว้ก่อนนะปึ๊บ ออกไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงเป๊ะ ถ้ามีการแก้ไม้ก็ buy ครั้งที่ ครั้งที่เนี่ยเนี่ย buy แล้วก็ close อุ้ย close ได้ด้วยครับ นี่มันจะเวลาแก้มันจะออก ศูนย์จุดศูนย์สอง เนาะ ไม่เกินนี้ เพราะว่าเราตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ปึ๊บ ไปต่อ <coughs> นี่ทองคำนะครับ ทองคำ เอ็ม สิบห้า โอ้ นะครับ แก้ไม้บ่อยเหลือเกินตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็หน้าจอก็เอากรีดออกนะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ moving อ่า ก็คือแท่งเทียนน่ะอยู่เหนือ สองร้อยอ่ะครับ อ่า อยู่เหนือ สองร้อย แล้วก็ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ข้างล่างอะไรแบบเนี้ย อยู่ข้างล่างแบบนี้มันมันก็จะเปิด sell ให้แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ขา sell เนาะ อ่านะครับ โผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ค่อยค่อยเห็น buy นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่ขา sell นะครับ <coughs> ไปดูซิอ้าวโผล่แล้วนะครับ โผล่เรียบร้อยนะครับ Bollinger Band ลงมาใต้นี้นะครับ ลงมาใต้นี้ก็จะเปิดขา buy นะครับ อ้าวลงมาทะลุหน่อยทะลุข้างล่างอ้าวโอเคทะลุแล้ว buy เรียบร้อยนะครับ เรามาลองดูที่ว่า เอ่อวิ่งเร็วๆเป็นไง อ่าวิ่งเร็วให้หน่อยนะครับ วิ่งเร็วให้หน่อยวิ่งเร็วให้หน่อย นี่ครับเอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วครับ กดวิ่งเร็วนะครับ ไปแล้วครับมกราไปแล้วครับผม ไปแล้วครับสิบมกราแล้วครับ ตุยหรือยังยังไม่ตุยนะครับยังไม่ตุย ยังไม่ตุยนะครับ ใกล้จะผ่านมกราแล้วครับหนึ่งเดือนจะผ่านไปแล้ว สองเดือนนะครับเนี่ยสองเดือนนะฮะกุมภาแล้วครับ กุมภา ปีสองพันยี่สิบสามนี่โหดมากนะครับ ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย โหดร้ายทารุณนะครับ <coughs> ตายหรือยังยังไม่ตายนะครับผม ยังไม่ตายนะครับไหนดูกราฟสิแอบดูปึ๊บโอ้โหนะครับ สวยงามนะครับ ได้มาสี่ร้อยแล้วนะ มีนา นะครับอ้าวมีนาผ่านไป มีนาผ่านไป April นะครับเมษานะครับ เมษา จะผ่านไหมเอ่ย จะผ่านไหม ที่เรารันก็คือธันวามกรากุมภามีนา <coughs> เมษาเอาเมษา เมษานี้จะได้ห้าเดือนนะครับ เพราะว่าเมษาก็คือเดือนที่สี่ก็รวมธันวา เดือนธันวาก็จะเป็นอันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะไม่ใช่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสี่ ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับโหดร้ายนะครับ ครับโหดร้ายอ้าวถึงเดือนพฤษภาแล้วนี่ ปิดดีไหมครับอ่าปิด ปิดเรียบร้อยครับผม ห้าเดือนดูผลประกอบการครับ ห้าเดือนออกไปแล้วห้าร้อยห้าไม้ มีกำไรอยู่ หกร้อย แปดสิบสามอุ้ยไม่น้อยนะ Drawdown สี่เปอร์เซ็นต์ถ้าทุนหมื่นนะครับ ถ้าทุนหมื่นนะ Drawdown สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าทุนพันก็ประมาณสี่สิบนะครับ ก็ติดลบ สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ได้กำไร หกร้อย ก็คือ อ่า อาร์ อาร์ Risk Reward ก็ประมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า โอเคเลยนะ โอเคโอเคเลยครับ เนี่ย Drawdown สี่เปอร์เซ็นต์ Mismatch Error ศูนย์ เขียวเต็ม อ่า Modeling นะครับ Modeling Quality เขียวเต็มก็คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือ EA แบบง่ายๆ เทรดทองคำใน M สิบห้า ครับ สำหรับ EA ตัวนี้ก็จะให้เพื่อนๆไปใช้ได้ฟรี โหลดได้ฟรีใต้คลิป โหลดได้ฟรีใต้คลิปนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปต่อยอดสำหรับเทรดทองคำนะครับ ตุยไม่ตุยไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมภูหอฟูจิเมืองเลยนะครับ เพราะมากนะครับนี่ครับ
ใครได้ยินจะต้องเคลิ้มฝัน
นี่เลย
เสียงลมพัดบอกเล่าความหลังรักที่ไม่มีทางลงเอยกัน แต่ยังคงตราตรึงในใจ
แล้วก็ ในเซิร์ฟเวอร์
โอ้ภู หอตำนานรักสุดใจ
ยังใช้ EA ที่เขียนเองอยู่นะครับ
รักที่จบด้วยการพลัดพราก นางผมหอมต้องหนีตามรักไปไกล ทิ้งบิดาไว้ในความเศร้าตรม
อันนี้ หน้าผมเองนะครับ
โอ้ ฟูจิเมืองเลย
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพบกันครั้งต่อไปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ